สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 14 มีนาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐนาโต้และชาติตะวันตกได้รับรายงานตลอดช่วง1ปีที่ผ่านมาว่าทหารรัสเซียนั้นได้ยึดอาวุธขนาดเล็กจำพวกจรวดประทับบ่ายิงจรวดพิฆาตรถถังเจเวลินจรวดสติงเกอร์ซึ่งบางครั้งกองกำลังยูเครนนั้นถูกสถานการณ์บีบบังคับให้ต้องทิ้งเอาไว้ในสนามรบจากข้อมูลนั้นบอกว่ารัสเซียได้มีการส่งอาวุธพวกนี้ไปให้กับอิหร่านนั้นถอดแยกชิ้นส่วนและวิเคราะห์โดยเชื่อว่ากองทัพอิหร่านมีเทคโนโลยีวิศวกรรมย้อนกลับที่ก้าวหน้าพอที่จะทำการก๊อปปี้อาวุธเหล่านี้ออกมาได้อีกทั้งยังเป็นการจูงใจให้อิหร่านสนับสนุนรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนต่อไป แม้เจ้าหน้าที่สหรัฐนั้นจะเชื่อว่าการกระทำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบอีกทั้งกองทัพยูเครนจะรายงานให้เพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้รับทราบทุกครั้งหากมีการสูญเสียระบบอาวุธของสหรัฐให้กับฝ่ายรัสเซียแต่กระนั้นเจ้าหน้าที่ของสหรัฐก็ยอมรับว่าเรื่องนี้ยากแก่การติดตามตรวจสอบทั้งยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเวลานี้อิหร่านนั้นประสบความสำเร็จในการก๊อปปี้อาวุธที่สหรัฐส่งให้กับยูเครนแล้วหรือไม่แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าอิหร่านนั้นมีศักยภาพและความเชี่ยวชาญสูงมากในการถอดแบบอาวุธที่ยึดได้จากสหรัฐอเมริกาตัวอย่างเช่นขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังซึ่งเป็นจรวดที่อิหร่านพัฒนาขึ้นโดยใช้วิศวกรรมย้อนกลับถอดแบบมาจากขีปนาวุธ BGM-71 TOW ของสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงทศวรรษ 1970 ซึ่งได้ผลิตออกมาเนี่ยครับกลายเป็นทูบฮานนะครับสำหรับจรวดที่อิหร่านพัฒนาขึ้นมาและเมื่อปี 2011 อิหร่านสามารถยิงสกัดโดรน RQ-170 Sentinel ของสหรัฐที่ผลิตโดยค่าย Lockheed Martin ได้และนำไปถอดแบบด้านวิศวกรรมย้อนกลับจนเกิดเป็นโดรนชนิดใหม่ที่ส่งเข้าไปใช้ในน่านฟ้าอิสราเอลเมื่อปี 2018 ก่อนที่จะถูกยิงตกอิหร่านเคยแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีศักยภาพเพียงพอที่จะลอกเลียนแบบอาวุธของสหรัฐด้วยวิศวกรรมย้อนกลับได้ โจนาธานลอร์ดผู้อำนวยการโครงการความมั่นคงตะวันออกกลางจากศูนย์เพื่อความมั่นคงของอเมริกันใหม่นั้นเนี่ยครับให้ความเห็นกับสื่อมวลชนว่าพวกเขาใช้วิศวกรรมย้อนกลับกับจรวด TOW จนสามารถสร้างจรวดทูฟานซึ่งมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันแทบทุกกระเบียดนิ้วและส่งจรวดเหล่านี้ให้พวกกบฏฮูตีและกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ดังนั้นอิหร่านจึงอาจจะทำแบบเดียวกันกับขีปนาวุธสติงเจอร์ที่จะเป็นภัยคุกคามต่ออากาศยานทหารและพลเรือนในภูมิภาคและหากพวกเขาใช้วิศวกรรมย้อนกลับกับจรวดเจฟลินได้มันอาจจะถูกพวกฮามาสและฮิสบอลเลาะห์เอาไปใช้ต่อต้านรถถัง เมอร์คาวาของอิสราเอลได้อีกด้วยความร่วมมือลักษณะนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงระหว่างรัสเซียกับอิหร่านนั้นนับวันจะยิ่งกระชับแน่นแฟ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่รัสเซียจำเป็นต้องแสวงหาการสนับสนุนทางทหารจากภายนอกเพื่อทำสงครามกับยูเครนในระยะยาวนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเมื่อสื่อนั้นออกมาเปิดเผยว่าอาวุธหลายชนิดของสหรัฐอเมริกาและก็ของนาโต้เวลานี้ถูกส่งไปให้อิหร่านทำการถอดแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ